สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทุกคน วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำงานเทดินเทหินบริจาคหินทรายให้แก่วัดโคถอย อ่าก็ พระป่าหินทราย ก็บรรดารถดำก็มากันเยอะอยู่ ก็ ขอบอกขอบใจสำหรับ พี่น้องชาวรถดำเล็ก ที่รวมตัวกันมาเทหินเททรายวันนี้ ก็มากันเยอะพอสมควร ก็ชมกันไปเรื่อยๆฮะก็ พูดไม่ค่อยจะเก่ง <laughs> นี่ก็บรรดาโชเฟอร์รถดำทั้งหลาย
แล้วตายเปล่ามาแล้วมันถูกจำนายเลย
เข้าไปดูเข้าไปดูกันนะครับเดี๋ยวจะหาว่าบางไม่เจอหน้าตัวเอง ดูหน้ากันทุกคนทุกคนช่อง YouTube YouTube
จำนายและจำนาย
ขายออกว่าไอ้ครับ เป๋ามึงขายออกเลย
อ้าว ใครใครใครยังเหลือ ใครใครยังอยู่ทางไหนบ้างจะได้ถ่ายครบครบทุกคน
ยังยังมาไม่ครบเหลืออีกสิบกว่าคัน
อ๋อ
รอแป๊บ
บรรดาโชเฟอร์รถน้ำทั้งหลาย
มาต้องแนมนี่เลยเหรอ มาไม่ยันนะ
ก็ ยังไม่ได้เวลาเทเดี๋ยวรอรอรอถวายก่อนแล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเทก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งอ่าสต็อปไปแค่นี้ก่อน เดินชมบรรยากาศโดยรอบๆไปเรื่อยๆนะ
เฮ้ยมึงเมากันทั้งหลายเนี่ย
ชมบรรยากาศโดยรอบๆไปเรื่อยๆ นี่ก็วิหาร พ่อ ส่วนพระอุโบสถไปทางนี้
ไปเช็คที่มาแต่น้ำ
หมามากดเป็นยัง
โอ้ยังซ่อมไม่เสร็จ ล้อล้อรุด
รอรุด เล็กเขาทืบแล้ว
ก็เดี๋ยวถึงเวลาตอนเทเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ
ขณะนี้เก้าโมงสิบสามนาที นะก็ ให้การต้อนรับนะคณะพระป่าหินทรายนะเรียกว่ามากันหลายคณะ นะสมุดรายชื่อที่ลงรายชื่อไปอยู่ไหนเอ่ย นะเอามาให้หลวงพี่หน่อย นะเดี๋ยวหลวงพี่จะได้ นะ สามสิบกว่าคันด้วยกันครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับทุกทุกรูป
ฟังฟังแล้วก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ
รับพระป่า
ชมทีมงานของรถดำเล็กเมืองจันทร์ <laughs> มาร่วมบุญพระป่าหินทราย วัดกดหอย
เรียกว่าเกือบสามสิบแท่นทีเดียว
อ่านี่
คุณสิทธิภพ
ไม้ไม้คันไม้คัน
เที่ยว
นั้นเดี๋ยวจะมีสหกรณ์มาอีก
แม่ นะครับหนึ่งเที่ยวรถดำนะครับหินคุณพินโยเปรมมิตร
เว้นเว้นช่องไว้ช่องนึงไอ้หนึ่งมา
เป็นรถตัก คุณสมชายเจนสงกรารคุณพิชัยตั้งหมู่ คุณโมสีเครื่อง คุณดา พงศ์ คุณกิตดาบำรุงทรัพย์ บำรุงทรัพย์ คุณพิรักษ์ศรีสวัสดิ์ คุณวรนิษฐา คุณ โชค
อ๋อ
คุณยงชลาแสง คุณดวงดลฤทัย
มีการทอดเขาจะทำช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่ จะขนหินขนทรายเข้าวัดนะครับ แต่นี่ก็ ถือว่าพี่น้อง
เอาไว้เอาไว้
ผู้ใจบุญหรือเป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณท่านพ่อแทบทุกคนมั้งเนี่ยเนาะ ท่านพ่อเป็นอุชาหมดเลยมั้งเนี่ยนะครับถ้าใคร บวชรุ่น ไม่เกินจากสี่แปดอ่ะ
เขาใส่ใส่หลายตังค์
เออ
ไอ้ตัว
ไม่รู้เลย
เอาใส่ไปในพานนี่เลย เอาผ่านเอาผ่านไปเนี่ยเอาใครยังไม่ได้ร่วมก็เชิญครับห้าบาทสิบบาท บาทนึงก็สามารถเป็นสะพานทอดไปสู่สวรรค์อย่าดูถูกบุญว่าน้อยนิดจะไม่มีผล ดูฝนที่ตกลงมาจากฟ้าทีละหยดทีละหยดยังเต็มตุ่มเต็มภาชนะชั้นใด บุญก็เช่นเดียวกันทำน้อยๆทำบ่อยๆนะครับ
จะ ได้รับความปรารถนาดีจากเสียหน่อย ยกผลไม้มาเลี้ยง โชเฟอร์รถดำ
เฮ้ยเยี่ยม
ให้ไอเยี่ยมมาไปเที่ยวหมออู๊ดทีว่าให้มาทำบุญกับฉันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็มา มามาช่วยหามหน่อย ไว้
<laughs>
แต่งตรง
แต่งทรง
ทำไรไม่ใช่การ
<laughs>
ไอ้นี่มันจะ เหยียบไม่ได้อ่ะ
ปอโต๊ดปอโต๊ดดิ
เย็นมาเอาตรงเนี้ยเนาะ
อ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้มันไป
ดวงใจ คุณฉลวย
อ่า
คุณโสพลสังฆเวช นะคุณ
ได้ยินตั้งแต่
ชุติมาศสายวิรัต
ได้ยินไกล
ตรงนี้ก็ได้มาไง
คุณนิกรสุขจิต
ๆเอ้ยเอาไปขึ้นนู่นนี่นานู่น
คุณสมเจตทัศนี
เอาไปขึ้นนานู่น
คุณเพชรรัตน์นพฤทธิ์
ขึ้นตั้งบนเลย
คุณวันชนะประมวลสุขนะคุณสมหมาย
เนี่ยเนาะ ขึ้นบนแล้ว
พาสร้อย นะ
เอาบนแล้วตรงเนี้ย
เอา
เรียกว่าทั้งหมดสามสิบห้าคัน
เออนั่นแหละเออ
เอางี้ ให้ใจเยี่ยมตีแล้วเดี๋ยวขอสองร้อย
อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวให้ตาเยี่ยม
เออ
ว่า ลองลองเคลียร์เอาลองเคลียร์
กูอีกแล้ว
เออเออรถให้ด้วยเนี่ย เออเอาสองร้อยสองร้อยเออ
ก็ขณะนี้ก็ยังรอรถดำที่ยังมาไม่ถึงอีก
เออ
ประมาณ
เอามาไปหาเทชื่อโมไปชื่อโมอ่ะ
สิบกว่าคัน ก็
ไปหาเอามาหน่อย
ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศโดยรอบๆวัดไปก่อน
โอ้ยทำไมมันเหนียวเหลือเกินเนี่ยเออเอามาเพชรมามาเพชร เอาเหลือยี่สิบมาไม่เป็นไรเอายี่สิบได้ก็ เออ เอาไหวผ่านเลย เออสี่สิบก็ได้ เออ เป็นมาเป็นมาสี่สิบแม่ยังดี บุญจะเป็นแรงบุญแรงศรัทธา
ได้
อ่าอ่าเรา โมทนาสาธุไหนเนี่ยสี่ข้อสี่สิบ
คน จอดคู่เลยจอดคู่เลย เออเออ เออสวย อ่า อันนี้พิจารณาการจากสหกรณ์นายอาม <laughs> เออ
ที่ให้เทวดาฟ้าดินได้รู้ว่าวันนี้พี่น้อง มาจาก ทิศต่างๆมาได้เอาหินเอาทราย มาถวายวัดให้ขอเพื่อจะเทพื้น พอปีหน้าก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองคิดว่าปีหน้าขอให้ทุเรียนดกๆก็ขอให้ดกๆตามที่คิดแล้วก็ได้ราคาที่ดี
<laughs> รายงานผิดพลาดไว้เขาว่าวันที่สามเมื่อกี้เย็นนี้ ตอนเย็นไหนว่าวันที่สามเมื่อกี้ <laughs> รายงานผิดพลาด
อ่าเอางั้นเอาเลยนะเอาเลยนะ
ยังมีใครอีกไหมเนี่ย
ไม่ขอแล้วนะ เออเอา เอาไฟแช็กใครมีไฟแช็กอ่ะ ขอเรียนเชิญ อ่าเสียตีนะครับเป็นประธานจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย สืบต่อไปนะครับเอาช่างภาพอยู่ไหน เอา เรียกเอาถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวรอช่างภาพหน่อย เอาท่านอย่าเอาเทียนชนวนมาครับ ยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตอนนี้ก็ได้ ทำพิธี
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ถวาย พระป่าหินทรายกันอยู่นะครับ ชวนเพื่อนๆ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชมไปพลางๆ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม
สะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจิวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร พร้อมกับทั้งบริวาร มีหินมีทราย ทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าป่าหินทราย ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกุศลส่วนนี้ จงเป็นไป เพื่อพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อ่ะประเคนเลยประเคนสายสิญจน์ให้ธนาแล้วเดี๋ยวมนธนาไปชักผ้าครับ อ่ะประเคนเลยแถวประเคนหินทรายเออเอาเข้าไปใกล้ๆถ่ายรูปหน่อยเออประเคนเออเหมือนกับว่าประเคนหินประเคนทรายสาธุนะครับเดี๋ยวนิมนต์ท่านพระครูไปชักผ้าป่าครับ
สาธุสาธุ
ผ้าป่าเตรียมเลย
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังวัฏฐังปังสุกุลจีวรังอัตตามิตังมยังปาปุนาติ
ก็ ถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นมูลค่าประมาณเท่าไหร่
โยติยัมปิมังวัฏฐังปังสุกุลจีวรังอัตตามิตังมยังปาปุนาติตาติยัมปิ
ที่มีสองพัน ทั้งที่ทั้ง
อิมังวัฏฐังปังสุกุลจีวรังอัตตามิตังมยังปาปุนาติ
ทั้งหมดมูลค่าประมาณหกหมื่นมั้ง เออก็
สาธุ